เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2563 ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ ร่วมกับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และผู้นำชุมชน ช่วยกันก่อสร้างแท้งกักเก็บน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านป่าสักงาม อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย จำนวน 19 หลังคาเรือน เพื่อใช้กักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน ไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภค เนื่องจากที่ผ่านมาประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ ประกอบกับเวลาเจ้าหน้าที่มาแจกจ่ายน้ำ ไม่มีที่กักเก็บน้ำไว้ใช้อย่างพอเพียง ทางศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ จึงก่อสร้างแท้งน้ำกักเก็บน้ำขนาดกว้าง 1.2 เมตร สูง 2.5 เมตร สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ ซึ่งจะรองรับน้ำจากหลังคาบ้านในช่วงฤดูฝน ให้มีน้ำไว้กินไว้ใช้อย่างเพียงพอต่อไป